แฟนๆจับตาความสัมพันธ์แน็กชาลีกำลังตามจีบนางเอกลูกครึ่งคนนี้ นางเอกสาวลูกครึ่งแอนนากลึก เปิดใจกลางวงสัมภาษณ์ หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มสายติสแน็กชาลี ที่ช่วงนี้แวะมาสอน TikTok บ่อยๆ จนแฟนคลับจับจิ้นเรียก คุณครู กับหัวหน้าห้อง กันทั่วไลฟ์แอนนาเผยเริ่มรู้จักแน็กผ่านไลฟ์ TikTok เพราะอีกฝ่ายเข้ามาให้คำแนะนำแบบน่ารักน่ารักที่แน็กเขาเข้ามาบ่อยมากช่วยสอนเรื่องดาวเรื่องสติกเกอร์คือเหมือนเป็นที่ปรึกษา TikTok เลยค่ะส่วนที่แฟนๆลุ้นว่ากำลังจีบหรือเปล่า เจ้าตัวยังไม่มั่นใจ เขาเป็นคนน่ารักแบบนี้กับทุกคนเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเข้ามาแบบนี้คือจีบหรือเปล่า ถึงแม้หลายคนจะเชียร์แต่แอนนาบอกยังไม่รีบเรื่องความรักถ้าใครจะเข้ามาก็ต้อง ผ่านคุณแม่กับผู้จัดการก่อน พร้อมย้ำยังโสดสเปคคือคนขยันให้เกียรติ และน่ารักกับเรา ขณะเดียวกันยังพูดถึง เข้มหัสวี ที่เจอกันในงานสงกรานต์ว่าเป็นแค่เพื่อนจริงๆ ไม่มีอะไรเกินเลย เจอกันในงานช่องบ่อยๆ แต่ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลย เพราะวันนั้นมัวแต่เต้น หัวเราะ หนูยืนเต้นตลอด ไม่มีเวลาไปคุยกับใครเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยความน่ารักว่าตนไม่ค่อยทันคน บางทีมีคนมาจีบแล้วหนูไม่รู้ เขาก็ถอดใจไปแล้วมารู้ทีหลังว่าเขาจีบ หัวเราะ